เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ตึงตึง ไม่กดตอนนี้จะกดตอนไหน มาครับทุกคน เรามาสร้างตำนานบวก15โดยไม่ใส่กันแตกกันเถอะ กูทำยังไงเนี่ยถ้าคุณไม่เสี่ยงคุณก็ไม่ได้เกิด วันนี้อยู่ในเกม Ragnarok M Classic นะครับผมวันนี้มาดันในดีเพื่อนนะครับพี่กายหงิดวันนี้แหละ 864 ล้านเซนนีจะดันกายหงิดขึ้น top เซิร์ฟได้ไหมบอกเลยนะครับว่าเกมนี้มีแต่สุลต่านนะครับถ้าใครที่ตามจักรวาล RO มาก็น่าจะรู้กันนะครับผมว่าเกมนี้ตึงนะครับงบอย่างเราถ้าจะไปเติมสู้สุลต่านน่าจะไม่ไหวต้องให้สุลต่านกายหงิดเป็นคนแบกนะครับเพราะฉะนั้น all in ID กายหงิดและให้กายหงิดมาแบก ID เราดีกว่านะครับผมไหนดูซิว่ามีเท่าไหร่แล้วโอ้ย 1,185 M ใน ID กายหงิดครับผมในการอัปเกรดตัวละครวันนี้อันนี้มีมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาใช้ทรัพยากรใน ID ของกายหงิดนะครับผม 1,185 M นะครับในการอัปเกรดตัวละครของกายหงิดนะครับผมซึ่งวันนี้ผมได้เชิญผู้เชี่ยวชาญในการอัปเกรดตัวละครนะครับวันนี้เขาจะมาแนะนำให้เราอัปเกรดอะไรใน ID ของกายหงิดฮัลโหลครับอยู่ไหมครับไกด์
สวัสดีครับ
คือผมอยากรู้ครับว่าเกมนี้การที่จะทำให้ตัวละครเก่งเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างคือหลักๆมันคือตีบวกใช่ไหม
ผมฟังพอรู้นิดนึง อ่าใช่ที่เรารู้กันอยู่แล้วคือการตีบวกเนาะ
แล้วมันมีอะไรที่พิเศษกว่าการตีบวกอีกไหมครับการ์ด
แน่นอนการ์ดนี่คือเป็นเหมือนกับว่าของที่แบบสุดยอดละคือแพงสุดแล้วก็สำคัญสุด
เอาไว้ก่อนตีบวกก่อนแล้วกันครับตอนนี้มันต้องทำยังไงอันนี้ดีกว่าใน ID ของกายอ่ะมันควรจะตีอะไรตอนเนี้ย
งั้นแนะนำเลยอันนี้ชื่อว่า Stun Code เราเริ่มจากการไปซื้อของก่อนเลย
ซื้อมากี่อันอันเดียวใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวซื้อมาสัก 50อันก่อนแล้วกัน
ฮะ 50 อันซื้อมาทำไมเยอะแยะ50เลยเหรอ50อันนี้มัน
ให้ใช้แน่นอน อ่ะ20ก่อนก็ได้20ก่อนก็ได้มา
ตัวละครตัวหนึ่งมาใส่เสื้อ20อันเลยเหรอครับ
คือการตีบวกเนี่ยมันจะมีการตีบวกอยู่สองแบบ คือการตีหนึ่งคือการตีบวก safe ซึ่งตอนไอ้บวกศูนย์เนี่ยมันยังไม่จำเป็นลองกดตีบวกไปก่อนเลย
ติดแล้วครับผม
อ่า
100% easy เกินไอ้นี่ดีกว่าถามก่อนดีกว่าว่าเกมเนี้ยมันตีบวกสูงสุดเท่าไหร่
เนี่ยลองตีบวกไปเลย เกมเนี้ยตีบวกสุดที่ประมาณ15ครับผม
โอ้ย easy ดิ 15
อ่าไปแล้วก็ลองตีตัวออกไปก่อนเลยครับ
เอาตีจนมันแบบเปอร์เซ็นต์ไม่ 100% ก็แล้วกันนะครับ
ใช่
โอเค3 4เอ้ยโอ้ย 50% ใช่เหรอครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยลุยครับผมมิเตอร์พัน
อ่า ใช่นี่
M คลิกบวก5ของเรา 50% ติดชัวร์ ก็นั่นแหละนะครับบวก3โอเคผมเข้าใจแล้วครับอันนี้ test ผมเขาเรียกว่าตีบวกเพื่อการเรียนรู้อยากรู้ว่าแตกมันเป็นยังไงไงอันนี้มันยังแค่ต้นเกมครับผมเราสามารถซ่อมได้ด้วยการใช้ของชิ้นเดิมในการซ่อมแซมโอเคซ่อมครับ แล้วเราก็จะกลับมาตีครับผมแล้วพอเราคลิกอีกทีปุ๊บมันก็จะติดครับผม เป็นไงเห็นไหมติดอยู่แล้วเมื่อกี้มัน 100% ครับผมไอสัตว์อันเนี้ยติดชัวร์บวก5 เป็นไงครับตามสูตรครับผม ไอ้เชี่ยทำไมเกมนี้มันดูตีบอกยากๆวะเนี่ยไปดิวะ อ้าว อย่าบอกนะ 50% ยันบวก15เลยหรือเปล่าวะเนี่ยถ้ามันแบบ 20% นี่แม่งงานงอกอยู่นะโอเคครับบวก4ครับผมบวก5ครับผมบวก6แม่งก็วนอยู่บวก4บวก5ทั้งวันนะผมว่า โอ้ย และนี่คือตัวเลขที่เรามาได้สูงสุดในตอนนี้นะครับผม6ครับอัตราสำเร็จตกมาอยู่ที่ 40% นะครับผม แล้วเราก็ลงมาบวก5อีกแล้วครับผม ลงไป4ที่อะไรเนี่ยแตก3รอบติดก็กดไปเลย1 2 3 4 5แบบนี้ ทำไมมันอยู่เลขเดิมวะกูก็คลิกไปประมาณเกือบ10คลิกเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆก็บวก9อ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยตึงตึงตึงครับตึงช็อตนี้ตึงช็อตนี้อย่างตึงเลยปลอดภัยเลยเหรอบ้านะปลอดภัยอะไรคลิกนี้มันก็บวก10แล้วน้อง ดวงกาชากิจงายอ่ะก็รู้ๆกันอยู่นะครับเพื่อการเรียนรู้ครับผมไปครับ11อันนี้ไม่นับนะครับเพราะว่าอันนี้เพื่อการเรียนรู้ครับผมซ่อมแล้วกัน เพื่อการเรียนรู้ไงรอบนี้ติดแล้ว แล้วติดแดงรัวๆเลยนะทำไงวะเนี่ยเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่ดีป่ะวะผมให้โอกาสคุณอีก2ครั้งถ้าคุณลงบวก6ผมเปลี่ยน อีกครั้งหนึ่ง พอเลิก ไอ้จากบวก10เหลือบวก5กูเหลือจะเชื่อจริงๆ โอเคตอนแรกนึกว่าตาฝาดเหมือนคลิกรัวๆแล้วอยู่ในเลข5เหมือนเดิม1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ทำไมมันติดแดงบ่อยจังวะ1 2 3 4 5อะไรวะเนี่ย ตอนแรกมันก็ดวงดีไม่ใช่เหรอวะเอาไปเอามาทำไมมันติดแดงหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเหรอเสื้อที่ผมหามา20ตัวไวจังไป18ตัวไว้รอบนี้ มาดิ 1 2 3 4 4โอเค1 2 3 4 5โอเค1 2 3 4 1 2 3 4ทำไมมันตันอยู่เลข4วะ1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 4 5 4 3 4 5 4 5 4กูย้ายที่ละทำเลไม่ดีเลยว่ะตรงนี้ทำเลแป๊บสีเขียวเหนียวซับครับผมไอ้นี่หัวเขียวได้เลยตัวนี้แหละยินดีต้อนรับสู่พันเทล่า1 2 3 4 5 6 7 8 7 6เขียวตัวนี้ผมดูดดวงไปละเขียวเปลี่ยนย้ายไปเขียวขวาแทน1 2 3 4 5 6 7 6เฮ้ยสีเขียวเหนียวซับอยู่กันเนี่ยอีกที ดูดดวงหมดละดูดดวงหมดละไปที่อื่นดีกว่าคนคลั่งนิทานตำนานบ้าโลกเฮ้ยดูดีนะฉายานายอ่ะบ้าจริงเปล่าขอเทสหน่อยดิ โอเคบ้าโลกจริงๆอีกทีนึง จะหมดแล้วเพื่อน ไอตอนแรกบวก9ได้ทำไมมันง่ายจังวะ ตอนนี้เธอก็บวก5มันยังยากเลย มาเว้ย55อันหิน100ก้อนไป โอ้โหแม่งเอ้ยมึงจะสกุลถึง10หน่อยไม่ได้เหรอเพื่อนภาพเก่ากำลังกลับมาเลยเนี่ยอันนี้เอาไงดีวะทุกคน ทิ้งเหรอไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง โอเคทิ้ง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  เอางี้เรามาวางแผนกันใหม่นะทุกคนตอนเนี้ยถ้าบวกถึง10ปุ๊บเราพอเลยนะแล้วเราเอาตีปลอดภัยใส่เลยใช่ไหม นะโม25ตัวกับหินอีก58เม็ด ผมละเกียดเสียงป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งนี่จริงๆเลย โอ้ย ทำไมไม่ถึงบวก10สักทีวะเนี่ย หินจะหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วด้วย โอเคครับผมว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะไอหินโอริเนี่ยเดี๋ยวเจอกันกูมาแล้วเพื่อน ซ่อมเว้ยซ่อมซ่อมซ่อมบวก6ซ่อม โอเคถ้าลงมาขนาดนี้ก็ ไปเกิด ขึ้น9กูพักแล้วนะกูยัดการันตีแล้วนะ หรือไปเลยดีวะ รู้สึกเริ่มอยากผ่านเสื้อมันเริ่มเยอะ โหใช้10ตัว เอาเว้ยบอก11แล้วเว้ยกายหงิดชนะกูมาแล้วเพื่อนใช้45เมตรโอ้แล้วกูต้องมานั่งคลิกใหม่โอ้โห เอาเว้ย บอก12แล้วเว้ยท่านผู้ชมมีการันตีอีกไหมเฮ้ยซื้อได้ว่ะจ่ายโดยรวม 68M หินอีก21ก้อนเติมอัตโนมัติบวกเสื้อ7ตัวแล้วแค่ซื้อเพิ่มมึงได้อยู่แล้วเว้ยกายหงิดมึงได้แน่ชุดบวก15กูจัดให้มึงแน่ไปไว้บวก13กายหงิดชนะ120ลูก ที่มาแล้วกายหงิด120เม็ดคลิกที่14 let's go 23M ค่าบวก เดี๋ยวนะ ตอนแรกกูมีตังค์อยู่ 1,100M ไม่ใช่เหรอวะนี่มันเกิน 500M แล้วไม่ใช่เหรอวะเนี่ยโอ้180เม็ด 40% ไม่กดตอนนี้จะกดตอนไหน คุ้มไหมล่ะ120เม็ดกับ1เม็ดอะ120เท่าอะครับคนดูคุณคิดว่า1เม็ดกับ120เท่าอันไหนมันคุ้มกว่ากัน ถ้าคลิกนี้พลาดกูบอกเลยว่าเสียอย่างน้อย 300M 40% เราก็ติดมาตั้งเยอะแล้วนะเว้ยเราติดบวก10มาตั้ง2ชุดแล้วนี่ถ้ามันจะติดบวก15มันก็คงไม่แปลกหรอกมั้งถ้าสมมติว่ากูตีไม่ติดกายหงิดกูฝากด้วยมาครับคนดูคุณพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของตำนานกันหรือยังคุณพร้อมหรือยังมาครับทุกคนเรามาสร้างตำนานบวก15โดยไม่ใส่กันแตกกันเถอะ3 2 1โอ้ย easy ดิ 15เราติดบวก10มาตั้ง2ชุดแล้วนี่ถ้ามันจะติดบวก15มันคงไม่แปลกหรอกมั้ง
อ่า
ไม่ เหี้ย 300M กูไอ้เหี้ยกูสร้างตำนานไม่ได้โอ้โห 40% ฟอร์มกายหยิดฝากด้วยกูพอแล้ว ปะทำการ์ดกันดีกว่าครับสักใบหนึ่งเผื่อว่าในการ 2,000M มาคืนทุนอะไรงี้แต่ว่านะ จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราไม่คิดเยอะเราก็แค่เรียกสิ่งนี้ว่าคอนเทนต์ยังไงล่ะคนเรามันต้องมากับดวงกาชาอยู่แล้วเว้ย15หรือ11ไปดูหน้าโปลิงแล้วคลิก2ทีแบบทีเผลอ เนี่ยแหละครับ ความสงบครับผม
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
กูทำได้ยังไง กูทำได้ยังไงวันเนี้ยไอ้เหี้ย จังหวะที่ผม15 2คลิกติดเย็ดแมมกูทำได้ไงเนี่ยถ้าคุณไม่เสี่ยงคุณก็ไม่ได้เกิดแล้วกูเกิดไง จังหวะที่เผลอ เหี้ยกูติด15 2คลิกติดเลยใครมันจะไปใช้เงิน 400M ในการตีบวกครับเขาใช้กันแค่ 400,000 เซนนีเท่านั้นแหละไอ้น้องจำไว้นะครับจังหวะที่เผลอครับผมผู้เล่น Ragnarok M Classic ทั้งหลายจงเชื่อมั่นในดวงของตัวเองแล้วคลิกไปเลยไปทำการ์ดต่อดีกว่าเหลืองบปะดวงกำลังมาซื้อ10ใบครับโอดูการ์ดโอ้ยเฮีย 200M นี่มัน1คลิกเลยนะครับนี่ กิฟฟอนการ์ด 21M เหมือนกันได้ใบหนึ่ง โอ้โหมีเอฟเฟกต์ด้วยว่ะมีเอฟเฟกต์ด้วยว่า ย่อยเสร็จแล้วว่า1คลิก 10,000 บาทครับผมถ้าได้ Moonlight มาก็คือจบเลยนะกายงีดจะเอาไปใช้ต่อหรือจะเอาไปขายก็แล้วแต่คุณแต่ว่าถ้ามันได้การ์ดสีฟ้าก็หาแน่นอนมีกลิ่น Moonlight ใช่ไหมครับท่านผู้ชมผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะครับมาแน่ทีเผลอโดนกู คาปิบาร่าการ์ดอันนี้เกลือเหรอ ก็ไม่แย่นะก็เหมือนได้ราคามาครึ่งนึงอะขายได้ 130M แต่เสียไปประมาณ 250M ก็ถือว่าได้ลองนะไม่แย่ไม่แย่ไม่เจ็บมากแค่เจ็บไปประมาณ 5,000 เดี๋ยวค่อยกลายไปขายคืนแล้วกันนะครับผมโอเคพอแค่นี้ก่อนละกันสำหรับวันนี้โอเคครับตอนนี้เราก็ทำของในดีกายเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็อย่าลืมนะครับทุกคนว่าสามารถซื้อทุกอย่างได้ในเกมนี้ด้วยการใช้ Zeny นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการดึงของจากในตลาดหรือว่าจะเป็นการอัปเกรดตัวละครก็ตามแต่นะครับโอเคเรามาดู gameplay กันบ้างดีกว่านะครับผมก็สำหรับใครที่เป็นสายปาร์ตี้นะครับผมก็สามารถตี้กับเพื่อนเพื่อไปลง dungeon กันได้นะครับผมแต่ถ้าใครเป็นสายโซโล่เนี่ยก็สามารถจับคู่กับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นแมวได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งทางเกมเนี่ยอาจจะส่งแมวเป็นเพื่อนร่วมทีมให้กับเรานะครับจริงๆเราไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับผมเพราะว่าทุกๆคอนเทนต์ในเกมนี้นะครับมัน drop Zeny หมดเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่า Zeny เนี่ยสามารถซื้อได้ทุกอย่างในเกมนะครับผมถ้าเป็นสายขยันหรือว่าสายฟรีเนี่ยก็สามารถรวยได้ในเกมนี้เช่นกันนะครับผมและสุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกทุกคนไว้นะครับผมว่าอยากร่ำรวยให้ค้าขายอยากชิบหายให้ตีบวกนะครับ